ดูข้อที่ 7 นะครับเขาบอกว่า AD เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ เมื่อพูดถึงเส้นผ่านศูนย์กลางเราก็จะนึกถึงมุมในครึ่งวงกลมใช่ไหม ทฤษฎีบอกว่ามุมในครึ่งวงกลมเป็นมุมฉาก เมื่อ AD เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง จุด C เป็นจุด ที่อยู่บนส่วนโค้ง เพราะฉะนั้น มุม DCA จะเป็นมุมในครึ่งวงกลม เพราะฉะนั้นมุม DCA ก็จะเป็นมุมฉาก โอเคนะครับ นะ AD เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นเนี่ย มุม DCA จะเป็น มุมในครึ่งวงกลม ต้องเท่ากับ 90 องศานะครับ มุมนี้นะ 90 แล้ว โอเค โจทย์ถามเราเรื่องของ BCA มุมนี้ ครูให้อันนี้โตเท่ากับ x องศาแล้วกันนะครับ ให้ BCA โตเท่ากับ x องศา นะ โจทย์ให้มุม AEC มานะครับ เป็น 74 มุม 74 นี้รองรับด้วยโค้ง AC นะรองรับด้วยโค้ง AC มุมไหนรองรับด้วยโค้ง AC ไว้อีก มุมนี้ เนี่ยลองไล่ดู A C นะครับ เพราะฉะนั้นมุม ADC ก็จะเท่ากับ 74 องศาด้วยนะครับ เป็นมุมในส่วนโค้งที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน นะอันนี้ก็เลยต้องเท่ากับ 74 องศาด้วย นะ ดังนั้นถ้าเราพิจารณาเฉพาะ สามเหลี่ยมนี้ก่อนนะครับ สามเหลี่ยมมุมฉากอันนี้ เพราะฉะนั้น มุม CAD จึงเท่ากับ 180 ลบด้วย 90 บวก 74 ก็จะได้มุมนี้เป็น 16 องศานะครับ โอเค ทีนี้มาพิจารณาตรงนี้ต่อนะ เมื่อกี้เราได้ตรงนี้มา 16 องศาแล้วนะครับ แล้วก็เราได้ตรงนี้เป็นมุม 90 นะ แล้วก็ตรงนี้เราตั้งไว้ให้เป็น x พิจารณา สี่เหลี่ยมรูปนี้ เป็นสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลม พิจารณาสี่เหลี่ยม ABCD นะเป็นสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลม เพราะฉะนั้น มุมที่อยู่ตรงกันข้าม ต้องรวมกันได้ 180 องศา นะ มุมนี้นะครับ มุมตรง C นะ ไปบวกกับมุมตรง A นะ เอาชื่อเต็มๆมันดีกว่า มุม BCD ไปบวกกับมุม BAD จะต้องได้ 180 องศา BCD นั้น เท่ากับ x บวก 90 BAD ก็คือ 28 บวก 16 X บวก 90 บวก 44 เท่ากับ 180 x บวกกับ 134 เท่ากับ 180 x จึงเท่ากับ 180 ลบด้วย 134 x จึงเท่ากับ 46 องศานะครับนะ x ที่เราตั้งไว้นั้นแทน BCA นะข้อนี้จึงตอบ 46 องศานะครับ